ช่วงนี้ชื่อของ Twist Bioscience หรือ TWST กลับมาอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนอีกครั้งครับ เพราะบริษัทเพิ่งประกาศความร่วมมือกับ Element Bioscience ซึ่งอาจเปลี่ยนเกมในวงการจีโนมิกส์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ วันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา Twist เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ชื่อ Trinity Freestyle Fast Hybridization สำหรับแพลตฟอร์ม เอ วี ที ไอ ของ Element เทคโนโลยีนี้ช่วยลดเวลาการเตรียมตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากเกือบ หนึ่ง วัน เหลือแค่ประมาณ ห้า ชั่วโมงเท่านั้น
นี่คือการเร่งสปีดของกระบวนการ Sequencing แบบก้าวกระโดด และเป็นตัวอย่างชัดๆว่าทำไม Twist ถึงถูกมองว่าอยู่ตรงจุดตัดระหว่างชีววิทยากับเซมิคอนดักเตอร์
เพราะ Twist ไม่ได้ขายแค่ยีนสังเคราะห์ แต่เป็นบริษัทที่ผลิต ดี เอ็น เอ บนแผ่นชิปซิลิคอนจริง ๆ พูดง่ายๆ คือ แทนที่จะใช้ถาดพลาสติกแบบเก่า เขาใช้เทคโนโลยีไมโครชิปในการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ
เทคโนโลยีนี้ทำให้บริษัทผลิต ดี เอ็น เอ ได้พร้อมกันทีละหลายแสนชิ้น ทั้งเร็วกว่าและถูกกว่าคู่แข่ง กลายเป็นต้นน้ำสำคัญของอุตสาหกรรมจีโนมิกส์ทั่วโลก
ตอนนี้ธุรกิจของ Twist แบ่งเป็น สาม ส่วนหลักคือ เอ็น จี เอส หรือ Next Gen Sequencing SynBio หรือ Synthetic Biology และ Biopharma Solution ทั้งหมดใช้เทคโนโลยีเดียวกันคือ ดี เอ็น เอ on Silicon
เอ็น จี เอส คือชุดเตรียมตัวอย่าง ดี เอ็น เอ สำหรับห้องแลบ SynBio คือการผลิตยีนและโอลิโกสำหรับงานวิจัยหรือพัฒนายา ส่วน Biopharma คือบริการค้นหาแอนติบอดีโดยใช้ข้อมูลยีนของ Twist สร้างไลบรารีให้ลูกค้า
เมื่อต้นเดือนนี้ Twist มีอีกข่าวดี ทีมวิจัยด้าน Biosecurity ของบริษัท ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Science ว่าด้วยแนวทางตรวจสอบความปลอดภัยของ เอ ไอ Assisted Protein Design แสดงให้เห็นว่าบริษัทช่วยวางมาตรฐานความปลอดภัยของวงการด้วยค่ะ
แปลว่า Twist ไม่ได้แค่ขาย ดี เอ็น เอ แต่กลายเป็นผู้นำด้านความปลอดภัยและจริยธรรมในเทคโนโลยีชีวภาพด้วยครับ
ฝั่งตลาดหุ้นก็มีแรงกดบ้าง ช่วงต้นตุลาคมมีข่าวว่าผู้บริหารรวมถึง ซี อี โอ Emily Leproust ขายหุ้นรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ราคาประมาณ สามสิบสอง ดอลลาร์ต่อหุ้น
หลังข่าวนั้นหุ้น Twist ปรับลงประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ขณะที่บาร์เคลย์ปรับราคาเป้าหมายจาก สี่สิบห้า เหลือ สี่สิบ ดอลลาร์ แต่ยังให้มุมมอง Overweight หมายถึงยังเชื่อในแนวโน้มระยะกลาง
ด้านการดำเนินงานยังไปได้ดี โดยเฉพาะ SynBio ที่เพิ่งเปิดบริการด่วน Express Turnover สำหรับยีน Fragment ส่งของได้ภายใน สอง วัน ตอบโจทย์ลูกค้าเชิงพาณิชย์ที่ต้องการความรวดเร็ว
ส่วน Biopharma แม้ยังเล็ก แต่มีโอกาสระยะยาว เพราะ Twist ใช้ฐานข้อมูลยีนของตัวเอง สร้างไลบรารีช่วยลูกค้าพัฒนาแอนติบอดีได้แม่นยำขึ้น
โดยรวม Twist กำลังเปลี่ยนจากบริษัทขายสินค้าชีวภาพ มาเป็น platform company ที่คนทั้งอุตสาหกรรมต้องพึ่งพา
แน่นอนยังมีความเสี่ยงบ้าง เช่น งบวิจัยของมหาวิทยาลัยที่ลดลง หรือคำสั่งซื้อจากลูกค้าใหญ่ที่อาจเลื่อน แต่ตอนนี้ gross margin ของบริษัทเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว และตั้งเป้า EBITDA บวกภายในปีการเงิน สองพันยี่สิบหก ทีนี้มาดูมุมมองของอาจารย์เชกันครับ ทำไมถึงเลือกลงทุนใน Twist
อาจารย์เชมองว่า Twist คือผู้ผลิตวัตถุดิบคนสำคัญของอุตสาหกรรม Synthetic Biology เพราะบริษัทนี้คือคนสร้างโค้ด ดี เอ็น เอ ที่บริษัทอื่นต้องใช้ในการวิจัยและพัฒนา
จุดแข็งคือเทคโนโลยีผลิต ดี เอ็น เอ บนแผ่นซิลิคอนทำให้ผลิตได้ทีละหลายแสนชิ้น เร็วกว่าและถูกกว่าคู่แข่งที่ยังใช้ระบบเดิม
ดังนั้นถึงเศรษฐกิจไม่ดี บริษัทก็ยังแย่งส่วนแบ่งตลาดได้ เพราะเขาคือโครงสร้างพื้นฐานของการวิจัยสมัยใหม่
ตอนนี้ gross margin เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ทุกยอดขายที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง ดอลลาร์ จะสร้างกำไรขั้นต้นประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนต์ ซึ่งหาได้ยากในวงการไบโอเทคครับ
เพราะบริษัทใช้แพลตฟอร์มเดิมให้คุ้ม ขยายไปสู่สินค้าและบริการใหม่ๆ ตั้งแต่ชิ้นส่วนยีนส์ ชุดเตรียมสาร จนถึงบริการเร่งด่วนที่ลูกค้ายอมจ่ายแพงกว่า
อีกบริษัทที่เป็นตัวขับเคลื่อนคือ เอ็น จี เอส หรือ Next Gen Sequencing ซึ่งเป็นหัวใจของชุดตรวจวินิจฉัยโรค เพราะเมื่อผลิตภัณฑ์ของลูกค้าใช้เทคโนโลยีของ Twist บริษัทก็จะได้รายได้ซ้ำต่อเนื่อง
โมเดลแบบนี้คล้ายธุรกิจซอฟต์แวร์ SaaS มีรายได้ประจำไม่ใช่ขายครั้งเดียวแล้วจบ
และจุดที่อาจารย์เชตื่นเต้นที่สุด คือการที่ธุรกิจของ Twist มาชนกับเทรนด์ AI พอดี
บริษัทสตาร์ทอัพที่ใช้ AI ค้นคว้ายา ไม่อยากสร้างแลบเอง พวกเขาต้องการ ดี เอ็น เอ จำนวนมาก และต้องได้เร็ว จึงเลือกจ้าง Twist ผลิตให้
แพลตฟอร์มของ Twist ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์นี้โดยเฉพาะ รองรับการทดลองหลายพันรอบที่ AI ต้องใช้เพื่อเทรนโมเดล
ถ้า AI ช่วยเร่งการค้นพบยาใหม่ได้จริง demand ก็จะไหลเข้าหา Twist มากขึ้น โดยที่บริษัทไม่ต้องลงทุนเพิ่มมากนัก
อาจารย์เชสรุปไว้ว่า การผสมผสานระหว่างกำไรต่อหน่วยสูง ลูกค้าที่ภักดี และโอกาสจากเทรนด์ AI คือเหตุผลที่ Twist อย่างน่าจับตามองมากที่สุดในกลุ่มไบโอเทคครับ
พูดง่ายๆ คือ ถ้า AI คือสมองของอนาคต Twist ก็คือ ดี เอ็น เอ ที่หล่อหลอมมันขึ้นมาค่ะ
คุณล่ะ คิดยังไงกับ Twist Bioscience ตอนนี้ เป็นหุ้นที่รอวันทะยาน หรือยังต้องรอความชัดเจนอีกนิด
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหุ้นนอกมอนิเตอร์ เพื่อไม่พลาดหุ้นเทคสายวิทย์ตัวต่อไปนะคะ